สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังของเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังของเดือนมกราคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากหลังของเดือนมกราคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ห้าดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ห้าดาบนั้นปัญหาอุปสรรคก็คืออารมณ์ร้อนวู่วามเอาแต่ใจตัวเอง การมีอัตตาตัวตนหรือว่าอีโก้ที่สูงจนเกินไป มันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้ง ไม่ว่าจะกับคนรักคนใกล้ตัว แม้กระทั่งคนที่ทำงานด้วยกัน รวมไปถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา มันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งได้สูงนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาพูดแรง ขวานผ่าซากในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอารมณ์ร้อนวู่วาม ถ้าคนมีลักษณะแบบนี้การทำงานร่วมกับคนหมู่มากนั้น จะมีปัญหามีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งสูง แน่นอนนะครับการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก มันจะต้องฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายนั่นเองหากว่าตัวท่านเองนั้นเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ มันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานี่นะฮะอาจจะไม่ชอบก็ได้ ประกอบกับคนที่ได้ไพ่ห้าดาบนี่เป็นคนที่มีอัตราตัวตนสูง เป็นคนที่ไม่ก้มหัวให้ใครในลักษณะแบบนี้ สังคมไทยเรานี่นะครับเป็นไปได้ยากที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแน่นอนนั่นเอง จึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภพยายามลดอัตราตัวตนของตัวเองลงมาปรับทางด้านของแนวคิดของตัวเองลงมาใจเย็นมากขึ้น รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากขึ้น การทำงานของท่านนั้นจะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ช่วงจังหวะนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงศักราชใหม่นี่นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมในการดูดวงส่วนตัว เพราะว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงศักราชใหม่ แน่นอนนะครับดวงชะตาของคนเรานั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกัน สนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยไพ่ใบนี้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภเป็นดวงชะตาฝาหลังฝนหลังจากที่เมฆหมอกแห่งพายุฝนได้ปกคลุมอึมครึมมานานในลักษณะแบบนี้เมื่อเมฆหมอกแห่งพายุฝนได้พัดผ่านไปท้องฟ้าเปิดโชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยจะมีโชคมีลาภดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผันพูดง่ายๆก็คือว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นมันถึงจุดเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับถ้าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีโชคมีลาภเลยนะครับการงานอะไรต่างๆมันก็ติดขัดการเงินก็มีปัญหาปัญหาชีวิตก็ยุ่งเหยิงเหลือเกินพอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังเดือนมกราคมนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของผู้ที่เกิดราศีพฤษภดวงชะตาของท่านจะมีโชคมีลาภการค้าการขายการทำมาหากินต่างๆของท่านนั้นจะดีขึ้นเห็นๆนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าวางแผนที่จะซื้อบ้านตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านได้ที่ได้ทางได้มรดกได้เงินสดก้อนใหญ่นั่นเองถ้าหากว่าเป็นการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ผ่านมานี่มันนิ่งเงียบเหลือเกินนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังเดือนมกราคมนั้นแสงสว่างมันเข้ามาแล้วธุรกิจการค้าการขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้นจะถูกโฉลกมากๆกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะได้มีโอกาสออกงานร่วมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้มีการรวมญาติหรือว่ามีการรวมมิตรในการที่จะฉลองสังสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนบางหน่วยงานนี่นะครับยังไม่ได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่เดือนนี้เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปีก็ยังมีโอกาสที่จะได้เลี้ยงฉลองกันในช่วงของเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะจัดงานบุญขึ้นที่บ้านมีการรวมญาติหรือว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้คนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยครับยังหมายความว่าถ้าตัวท่านเองนั้นวางแผนที่จะซื้อบ้านแต่ว่าอาจจะเป็นบ้านขนาดย่อมมูลค่าตั้งแต่ประมาณหนึ่งล้านบาทไปจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทอย่างนี้เป็นต้นเช่นบ้านแฝดหรือว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์รวมไปถึงคอนโดมิเนียมตัวท่านเองนั้นจะสมหวังนั่นเองได้บ้านนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับไพ่ใบนี้เรื่องอาหารการกินเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าจะอุดมสมบูรณ์มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่มีคำว่าอดจะมีแต่คำว่าอ้วนออกงานบ่อยเจออาหารการกินบ่อยนะครับถ้าไม่ควบคุมน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะพุ่งพรวดเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นเปิดรับสมัครงานหรือว่าทีมงานคนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยงานก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ลูกน้องทีมงานที่มีสัมมาคารวะซื่อสัตย์ไว้ใจได้อยู่กับท่านนานนั่นเองนะครับเขาอาจจะไม่เก่งเรื่องการงานมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นงานบริการต่างๆนี่ค่อนข้างเก่งค่อนข้างมีความสามารถทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าการงานด้านอื่นนั้นตัวท่านเองก็ต้องให้ความรู้กับเขาให้คำแนะนำกับเขาแต่ว่าถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นกำลังหาพี่เลี้ยงเด็กหาคนที่จะมาดูแลคนแก่คนเฒ่าถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้คนที่มีจิตใจดีรักเด็กรักคนแก่ในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยยังตีความหมายได้ว่าลูกเต้าของท่านนี่นะครับก็จะไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้ตัวท่านเองนั้นต้องเดือดเนื้อร้อนใจแม้ว่าในช่วงนี้เขาเปิดเทอมแล้วก็ตามแต่นั่นเองนะครับก็จะไปคบเพื่อนที่ดีไปคบเพื่อนที่จะช่วยกันเล่าเรียนในลักษณะแบบนี้หรือถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีลูกเต้าที่เขามีครอบครัวแล้วมีการงานทำแล้วเขาก็จะไม่ทิ้งท่านเขาก็จะดูแลท่านเมื่อยามแก่เฒ่าลูกเต้าจะดูแลต้องเป็นไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Page of Cups นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่สองดาบไพ่สองดาบเนี่ยผู้ที่เกิดราศีพฤษภท่านใดที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆพวกนี้นะครับจะดีมากๆคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอ ที คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายของออนไลน์หรือไม่ก็คือการไลฟ์สดขายสินค้าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker นะครับผม ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการงานของท่านจะดีมากๆคนที่ผลิตคอนเทนต์ต่างๆบางทีอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านเมื่อมีการโพสต์ไปแล้วนี่นะครับด้วยระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันมียอดวิวจำนวนมหาศาลมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นมากมายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบด้านดีของไพ่ใบนี้คนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตำรวจเป็นทหารการงานของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าดีมากๆผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสท่านมีโอกาสที่จะโยกย้ายไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ด้านไม่ดีของไพ่ใบนี้ที่ต้องระมัดระวังก็คืออารมณ์ร้อนความใจร้อนวู่วามของท่านเนี่ยบางทีมันจะนำมาซึ่งความขัดแย้งนั่นเองหรือว่าอาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับฉะนั้นจะตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามแต่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภจะต้องใจเย็นๆคิดถึงเหตุและผลให้มากๆนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้นะฮะถ้าเป็นด้านไม่ดีอีกด้านหนึ่งก็คือว่าให้ระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนที่อิจฉาริษยาในตัวท่านนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจากที่เคยติดขัดปัญหาด้านการงานปัญหาด้านการเงินต่อไปนี้ฐานะความเป็นอยู่หรือว่าการงานต่างๆของท่านนั้นมันจะดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะได้บ้งได้บ้านในลักษณะแบบนี้ จะมีคนอิจฉาริษยาในตัวท่านต้องระมัดระวังคนกลุ่มนี้นี่นะครับเขาจะอยู่ไม่เป็นสุขนะฮะเวลาที่เรามีความสุขคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมเขาจะคอยโจมตีใส่ร้ายป้ายสีอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ตัวท่านเองนั้นต้องระมัดระวังจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ก็ควรที่จะต้องคิดไว้เสมอว่ามีคนคอยจ้องจับผิดอยู่นะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ Eight of Swords หรือว่าไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ใบนี้นี่นะครับ ตัวท่านเองนั้นอาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ แรงเสียดทานต่างๆค่อนข้างเยอะในลักษณะแบบนี้ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมุ่งมั่นขยันและก็อดทนนะครับ ถ้าได้วางแผนอะไรไว้ มีเป้าหมายอะไรขอให้เดินตรงไป ในที่สุดแล้วมันจะประสบความสำเร็จ คนที่ได้ไพ่ใบนี้นั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆนะฮะ และดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น เป็นดวงชะตาที่ทำบุญคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นหวังที่จะให้เขามาช่วยท่านในภายหลังนี่ไม่มีเขาจะไม่ค่อยเห็นบุญเห็นคุณท่านสักเท่าไหร่ ฉะนั้นความสำเร็จของผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงของปากหลังเดือนมกราคมนี้ มันจะเกิดขึ้นจากตัวตนของท่าน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเอง แล้วตัวท่านเองนั้นจะได้รับชัยชนะ ถึงเวลานั้นตัวท่านเองจะรู้สึกภาคภูมิใจ ผู้คนนี้นะครับจะยอมรับในตัวท่านมากขึ้น ตัวท่านเองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในอนาคตนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนมกราคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่แปดเหรียญก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นการค้าการขายการทำธุรกิจ จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามา ที่ผ่านมานั้นบางท่านนี่บอกว่าทุนหายกำไรหดไม่ค่อยดีเลย การลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนมกราคมนั้น บอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาทองของผู้ที่เกิดราศีพฤษภจะมีโอกาสได้ผลกำไร ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบปังๆมากๆเลยทีเดียวนะครับผม คนที่ได้ไพ่ใบนี้ครับ นอกจากนั้นยังมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด นี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี คือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าบอกว่าไพ่สิบเหรียญนั้นเป็นไพ่มหาเศรษฐี ไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญที่อยู่ตรงนี้ ต้องบอกเลยว่านี่คือดวงอภิมหาเศรษฐีนั่นเอง ผู้ที่เกิดราศีพฤษภจะมีโชคลาภทางการเงินครั้งใหญ่ในหลายรอบเดือนเลยทีเดียวนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้น ธุรกิจการงานการค้าการขายจะนำมาซึ่งผลกำไรก้อนใหญ่ ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภรับเงินก้อนใหญ่ ถ้าเป็นไพ่ระดับ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้น บางท่านนี่นะครับที่จะมีโชคใหญ่นั้น จะมีโชคใหญ่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่จนถึง สามสิบ ล้านเลยทีเดียวนะครับ เตรียมตัวร่ำรวยเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้เลยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่การเงินอยู่ใบหนึ่ง แต่ว่าเป็นไพ่การเงินที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า นี่คือไพ่ห้าเหรียญนั่นเอง ไพ่ห้าเหรียญก็หมายความว่าแม้จะมีเงินเข้ามาเยอะ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆ ตามมาค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญก็คือว่าบางทีบางท่านนั้น อาจจะมีโอกาสที่จะเสียเงินมากกว่าปกติ เช่นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นซื้อบ้านใหม่อย่างนี้แน่นอนนะครับผม ค่าสร้างบ้าน ค่าซื้อบ้าน หรือว่าค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ พวกนี้เมื่อซื้อบ้านเสร็จแล้วเนี่ยไหนจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ไหนจะต้องซื้ออุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับ รวมไปถึงพวกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตามมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนมกราคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ครับไพ่ห้าดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งแล้วก็มีไพ่สองดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่สองใบเนี่ยให้ระวังนะครับจะมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักมากขึ้นนั่นเองปกติแล้วผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็บอกว่าทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนั้นจะยิ่งทะเลาะกันมากขึ้นถี่ขึ้นในลักษณะแบบนี้ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใจเย็นๆควบคุมอารมณ์บางทีคนหนึ่งพูดเราก็ต้องฟังบ้างไม่ใช่ว่าคนหนึ่งพูดเราไปขัดในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับว่าเป็นไฟกับน้ำมันในลักษณะแบบนี้มันยิ่งลุกโชนนั่นเองนะครับควรที่จะใจเย็นๆนะฮะฟังเหตุฟังผลซึ่งกันและกันบ้างนั่นเองนะครับบางทีความแตกต่างทางด้านของความคิดเห็นมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนั่นแหละคนเรานะฮะจะให้เขามีความคิดเหมือนกับเรานั้นมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยความรักในครอบครัวความรักกับมิตรสหายนั้นจะค่อนข้างดีนั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะรวมญาติมีโอกาสที่จะเลี้ยงฉลองสังสรรค์กันในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากหลังของเดือนมกราคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ